แรงจัดท่อหน้าเพลางวดผ่อน 8,000 บาท ตลอดสัญญา นะโย ว่าไงวัยรุ่นนะ All New D-Max สีอะไรไม่รู้ ดูเอาวัยรุ่นเพราะไอ้ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่น้องว่าสีหยัง บอกไอ้เสียมนะ ชมพู ม่วง เผือก <laughs> เทานะหลายสีเหลือเกิน ฝาคาร์บอนล้อเวลท่อหน้าเพลาชุดตั้งเป็นแสนครับพี่น้อง ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน นะงวดผ่อน 8,000 บาท ตลอดสัญญา นะโอ้โหยางยีราฟนะตัวนี้เป็นเครื่อง2,500ท็อปสุดของรุ่น แปลงหน้าเป็น 1.9 นะ Blue Power เครื่องซิงซิงเบิ้ลตัดสับระเบิดหน้าแปลงเป็นปี 2018 ครับ เดี๋ยวให้เบิ้งฝาผง ให้เบิ้งของเครื่อง จบ0 บาท วัยรุ่นเอาไปทำกินผ่อนแค่ 8,000 อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างสีอะไร เครื่องซิงซิงมันสีเทาสีม่วง สีชมพู สีเผือก นะ สีอย่างว่าสู <laughs> หรือว่าสีหาเหตุ <laughs> อ้าวแคปหน้าจอเอาเสื้อรถไป20,000 FC พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก้วด้านล่าง เดี๋ยวไอ้เสียมสุ่มแจกเสื้อ FC ให้ครับพี่น้อง จบ0 บาทไม่รู้ สีอะไรไม่รู้ คอมเมนต์มาพี่น้องวัยรุ่นแก้ว